คือก่อนอื่นผมอยากจะแสดงความ ชื่นชมยินดีในฐานะทั้งที่ เราเป็นศิษย์เก่าของคณะแพทยศาสตร์ แล้วผมก็เคยเป็น อาจารย์ของคณะแพทยศาสตร์ เคยเป็นผู้บริหารในหลายระดับต่อเนื่องจนกระทั่งเคยเป็นคณบดีของคณะแพทยศาสตร์นะครับ 50 ปีที่ผ่านมาของคณะแพทยศาสตร์เนี่ยเราต้องบอกว่า เรามีการเจริญ ก้าวหน้าและมีความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อนะครับ ผมได้เคยเจอ professor ที่มาจากญี่ปุ่น มาจากอเมริกา หรือจากเกาหลีเนี่ย พอเขาถามมาคณะแพทย์อายุเท่าไหร่ เราบอกเขา50 ปีเนี่ยเขาทึ่งมากเลยเขาบอกอยู่มาไกลมากนะ แต่ถ้าพูดถึง World Ranking ตอนนี้ QS World Ranking by Subject เนี่ย เราอยู่ระดับ 400 ถึง 300 ถึง 350 เนี่ยถือว่ามหัศจรรย์มากนะสำหรับคณะแพทย์ที่มีอายุ เพียงแค่ 50 ปีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้พวกเราเนี่ยจะต้องภาคภูมิใจทั้งในฐานะศิษย์เก่า ในฐานะที่เราเคยเป็นอาจารย์นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า เราอย่าติดกับดักความสำเร็จ เราอย่าให้ความสำเร็จในอดีตเนี่ย เป็นเงื่อนไขไปขัดขวางความสำเร็จในอนาคต ความสำเร็จในอดีตนั้นเราควรจะเก็บไว้เรียนรู้และภาคภูมิใจ แต่เราต้องกล้า ที่จะหาความสำเร็จใหม่ๆนะครับ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก การแข่งขันในโลกนี้สูงมาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ความสำเร็จของคณะแพทย์เนี่ยเราอาจจะมองในแง่ของการศึกษานะตอนนี้เรารับนักศึกษา มากเป็นอันดับ 3 ของประเทศ เรามีหลักสูตรที่ทันสมัย เรามีหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกมากมายนะครับ ในแง่ของงานวิจัย เราก็งานวิจัยที่โดดเด่น มีงานวิจัยมากมายในหลายด้านนะครับ เป็นที่ยอมรับ เรามีโรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นโรงพยาบาลชั้นนำในภาคอีสานและภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ความสำเร็จเหล่านี้เป็นความสำเร็จที่ ตั้งแต่รุ่นอาจารย์นะของเราเนี่ยได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง มันไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเป็นความสำเร็จของคณบดีคนไหนนะผมคิดว่าคณบดีทุกท่านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ ก่ออิฐก่อทรายนะช่วยกันผูกเหล็กนะหล่อ หลอมคณะแพทย์ขึ้นมาจนมีวันนี้ มันเป็นผลงานของทุกคนนะคณบดีเนี่ยในฐานะผู้นำเนี่ยก็มีหน้าที่อยู่ 3 อย่างก็คือกำหนดเป้าหมาย หรือว่าที่เราเรียกว่าภาษาบริหารเรียกว่า set direction อันที่ 2 คือกำหนดกลยุทธ์ก็คือกำหนด strategy อันที่ 3 คือสื่อสารให้คนในองค์กรได้ช่วยกันผลักดันนะครับงั้นผมเองก็คิดว่า ต้องขอบคุณบุคลากรคณะแพทย์นะทุกฝ่ายนะครับรวมทั้งนักศึกษาที่ช่วยกันทำให้คณะแพทย์เรามีชื่อเสียงจนวันนี้ถ้าพูดถึงช่วงที่ผมเข้ามาเป็นคณบดีเนี่ยผมเป็นคณบดีอยู่สมัยครึ่งคือ6ปีนะครับโดยที่ผมก็ทำงานต่อเนื่องมาจากทีมเก่านะจริงๆผมทำงานมาตั้งแต่สมัยท่านคณบดีพิสิทธิ์สันพิทักษ์ตอนนั้นผมเนี่ย เป็นครูประจำชั้นผมก็เป็นทีมงานของฝ่ายพัฒนานักศึกษานะครับ แล้วพอหลังจากท่านอาจารย์พิสิทธิ์สันพิทักษ์เนี่ยก็เป็นท่านอาจารย์สมพรโพธินามตอนนั้นผมก็เป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการช่วยอาจารย์พิสารอาจารย์หมอพิสารเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการและหลังจากท่านอาจารย์สมพรนะครับก็มาเป็นท่านอาจารย์พลศักดิ์ ผมก็เป็นผู้ช่วยคณบดีอยู่ครึ่งเทอมแล้วก็มาเป็นรองคณบดีอยู่อีกครึ่งเทอมซึ่งก็ยังอยู่ฝ่ายวิชาการเหมือนเดิมนะครับทำทางด้านการเรียนการสอนหลักสูตรโทเอก training นะทุกอย่างของคณะแพทย์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาทำงานกับ ท่านอาจารย์สุชาติอาริมิตรนะครับอีก4ปีแล้วผมก็เว้นไป4ปีเนื่องจากตอนนั้นผมไปต่างประเทศ นะตอนนั้นท่านอาจารย์วิรุณท่านเป็น คณบดี ผมเคยร่วมงานอาจารย์วิรุณตอนที่ท่านอาจารย์เป็นผู้อำนวยการและผมเป็นรองคณบดีนะครับแต่พอท่านเป็นคณบดีนั้นผมไม่อยู่นะครับผมก็กลับมาอีกทีก็ได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกับท่านคณบดีพิเศษนะท่านซึ่งทุกท่านที่ผมเอ่ยมาหมดเป็นอาจารย์ของผมทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ได้โชคดีที่ได้มีโอกาสมาทำงานกับอาจารย์ของเรานะครับเราก็ได้เรียนรู้หลายอย่าง นะครับท่านอาจารย์พิเศษท่านคณบดีท่านก่อนก็สอนผมเยอะนะเรื่องการทำงานนะครับแต่ถ้าถามว่าโครงการอะไรที่ผมจดจำสำหรับช่วงที่ผมคณบดีเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามีสัก2เรื่องที่ผมรู้สึกว่าเราได้ทุ่มเทก็คือ การลงระบบ IT ของคณะแพทย์นะครับทั้ง ERP แล้วก็ Health Object นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผ่านมา3คณบดีนะครับแล้วมันก็ยังไม่สามารถทะลุไปได้นะแล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณท่านคณบดีพิเศษที่ท่านให้การสนับสนุนตั้งแต่ผมเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วท่านอนุญาตให้ทำโครงการนี้แล้วผมก็ได้ดูแลมันต่อเนื่องมา6ปี ก็ต้องบอกว่าโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่เวลา implement ระบบ IT เนี่ยมันมีปัญหามาก นะหลายที่เนี่ย ขึ้นแล้วต้องเอาลงไม่สามารถ break through ไปได้แต่โครงการเนี้ยต้องบอกว่าผมทุ่มเททั้งชีวิต แล้วก็ยอมให้ถูกตำหนิยอมให้ถูกบ่นถูกด่าถูกว่าโดยที่ไม่เถียงแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาแล้วแก้อย่างเดียวเพราะผมคิดว่ามันถูกต้องแล้วเราจะต้องเดินหน้าไปให้ได้นั้นผมก็ต้องขอบคุณทีมงานหลายคนนะครับที่ช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หมออภิชาติอาจารย์ก็โดนเยอะนะเป็นผอ.โรงพยาบาลเนี่ยก็รับแทนผมก็ไปเยอะ Keyword ที่สำคัญอีก2ท่านที่ช่วยคืออาจารย์หมอชวกิจนะครับกับหัวหน้าพยาบาลคุณกาญจนาตั้งตอนเป็นรองเป็นผู้ช่วยฝ่ายการพยาบาลก็ช่วยทำให้โครงการนี้สำเร็จรวมทั้งบุคลากรแพทย์ที่ช่วยกันอดทนนะแล้วก็แก้ปัญหาผมคิดว่าเรามาได้ไกลนะแล้วก็ผมก็ยังหวังว่าโครงการนี้มันจะเดินหน้าต่อไปให้ดีกว่านี้อีกนะให้พัฒนามากกว่านี้อีกนะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการจัดเก็บรายได้ตอนที่ผมเป็นผอ.โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ย ผมก็เข้าประชุม UHosNet แล้วผมก็ได้ยินมาว่า คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีเนี่ยซึ่งมีสเกลใกล้ๆกับศรีนครินทร์เนี่ยนะครับเขามีรายได้ปีละ 6,000 ล้าน แต่ที่ศรีนครินทร์เราอ่ะมี 2,000 กว่าล้าน ตอนนั้นผมก็ทำไมเราถึงรายได้น้อยกว่าเขาเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมเรารักษาคนจนมากกว่าเขาใช่ไหมแต่พอเราไปดูสาเหตุจริงๆแล้ว ผมก็พบว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่ง เรายังมีระบบการจัดเก็บที่ไม่มีประสิทธิภาพเราทำเงินหล่นเยอะมากนะผมก็ หลังจากที่เป็นผู้อำนวยการได้ สัก2ปีผมก็ตั้งหลักได้ผมก็กลับมาทำเรื่องนี้นะเพราะจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยเงินรายได้ของเราก็เพิ่มขึ้นจากปีละประมาณ 2,800 ล้านเนี่ยขึ้นไป 3,000 กว่าล้านและหลังจากนั้นเนี่ยพอผมเป็นคณบดีเนี่ยผมก็ผลักดันต่อนะผลักดันต่อก็ขึ้นมาเป็น จาก 3,000 กว่าขึ้นมาเป็นประมาณ 4,000 ล้านต้นๆและหลังจากนั้นก็ ตอนผมอยู่อีก2ปีก็เป็น 4,000 ประมาณ 4,400 ล้านนะครับ แล้วทุนสำรองของเราก็เพิ่มขึ้นนะจาก 1,000 กว่าล้านก็ขึ้นมาเป็น 2,000 กว่าล้าน เราถึงมีเงินที่จะกล้าคิดโครงการใหญ่คือ Medical Hub นะครับเรื่องที่อยากจะเล่าก็คือว่าตอนที่ผมมาเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ย ปี 2520 นะครับ ผมเคย เรียนที่มหิดลมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมทราบดีว่าที่มหิดลเนี่ยบรรยากาศ ของนักศึกษา เป็นอย่างไรบ้างนะครับนักศึกษาแพทย์นักศึกษาเภสัชนักศึกษาต่างๆเนี่ย จะมีความภาคภูมิใจมีความพราวแล้วก็ไปที่ไหนคนก็จะชื่นชม ตอนที่ผมมาเป็นนักศึกษาแพทย์ ในปี 2020 สิ่งที่ผม ไม่เข้าใจเลยทำไม นักศึกษาคณะต่างๆเขารังเกียจนักศึกษาแพทย์ ทำไมเขามองว่านักศึกษาแพทย์เป็นนักศึกษาที่เห็นแก่ตัวเอาแต่เรียนหนังสือไม่มองสังคมทิ้งเพื่อน ผมก็ได้รับคำตอบว่าก่อนปี 2520 ที่ผมมาเป็นนักศึกษาเนี่ยมันผ่านเหตุการณ์ 14 ตุลา แล้วก็ 6 ตุลา 19 มันมีการเคลื่อนไหวของนักศึกษาแล้วที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็เป็นที่ที่หนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างรุนแรงมีการประท้วงต่างๆนักศึกษานัดหยุดเรียนมีการประท้วงต่อต้านรัฐบาลต่อต้านเผด็จการอะไรต่างๆแรกๆเลยเนี่ย นักศึกษาแพทย์ก็เข้าร่วม แต่หลังจากเข้าร่วมได้สักวันสองวันเนี่ยเนื่องจากนักศึกษาแพทย์เรียนหนัก นักศึกษาแพทย์ก็ถูกตามเข้าห้องเรียนนักศึกษาแพทย์ส่วนใหญ่ก็กลับเข้าไปเรียนหนังสือแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ของนักศึกษาส่วนใหญ่ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้นักศึกษาคณะต่างๆมองว่านักศึกษาแพทย์เป็นนักศึกษาที่เอาแต่เรียนหนังสือเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่เอาพวกพ้องนะครับตอนที่ผมมาเนี่ยผมสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีผู้นำนักศึกษาของคณะแพทย์เนี่ยเช่น พี่สุพรรณนะพี่สุพรรณศรีธรรมานะครับพี่คำรณนะแล้วก็พี่ชันชัยมารีพันธ์3คนนี้เป็นแกนนักศึกษาแล้วก็ถูกตำรวจจับหลัง 6 ตุลา 19เนี่ยถูกจับไปขังคุกนะแล้วก็มีอาจารย์พิสิทธิ์อาจารย์เนตรเฉลียวเนี่ยไปเยี่ยมแล้วหลังจากที่ มีการปล่อยตัวออกมาเนี่ยก็พาไปเลี้ยงข้าวเพื่อให้กำลังใจเนี่ยนะครับแต่ส่วนใหญ่กระแสเนี่ยก็คือคนต่อต้านนักศึกษาแพทย์มองว่านักศึกษาแพทย์เป็นนักศึกษาที่เห็นแก่ตัว ตอนนั้นเนี่ยผมเนื่องจากผมทำกิจกรรมตั้งแต่อยู่มหิดล ผมก็เข้ามาทำกิจกรรมร่วมคณะต่างๆนะครับตอนผมเป็นปี2เนี่ยผมก็เป็นประธานนักศึกษาทั้งมหาลัยเพื่อช่วยเหลือ ประชาชนที่ประสบน้ำท่วมในปี 2021 น้ำท่วมใหญ่ เพื่อพิสูจน์เขาเห็นว่าเราไม่ใช่อย่างนั้นนักศึกษาแพทย์เราเป็นนักศึกษาที่เราเห็นแก่ส่วนรวมแล้วก็พร้อมที่จะทำงานเพื่อส่วนรวม หลังจากนั้นเนี่ยนักศึกษาแพทย์เนี่ยก็เข้ามาเป็นกรรมการสโมสรเข้ามาร่วมทำงานคณะต่างๆเป็นที่ยอมรับ ตอนผมเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายเนี่ย ผมถูกเรียกร้องจากคณะต่างๆว่าให้ผมสมัครเป็นนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นแต่ผมปฏิเสธเพราะมันเป็น extern และเรียนหนักผมก็เลยจบชีวิตการทำกิจกรรมนักศึกษาที่นายกสโมสรของคณะแพทย์ไม่ได้เป็นนายกสมขนะทั้งที่คณะต่างๆเขาอยากให้ผมเป็น ตอนที่ผมมาเป็นนักศึกษาแพทย์ปี 2020 เนี่ย โครงการศูนย์แพทย์เนี่ยเริ่มต้นมาได้สัก 1-2 ปีนะครับตอนนั้นบล็อกกอไก่คือตึกกอไก่เนี่ยกำลัง วางฐานแล้วโผล่ดินขึ้นมา1ฟลอร์นะครับโครงการศูนย์แพทย์เนี่ยเป็นโครงการที่มีมูลค่า650 ล้าน เงิน650 ล้านเมื่อ 50 ปีที่แล้วเนี่ยมันมหาศาลนะสำหรับมหาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นมหาลัยเพิ่งก่อตั้ง 10 ปีที่โครงการศูนย์แพทย์เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกเลยว่างบเนี่ยทั้งหมดของมหาลัยเนี่ย ถูกเทมาที่ศูนย์แพทย์หมดเลยคณะต่างๆ 6-7 คณะที่มีอยู่แล้วหยุดเติบโตหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิศวะเกษตรศึกษาศาสตร์หยุดเติบโตเพื่อเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาให้ศูนย์แพทย์ได้เกิด จึงเป็นที่มาที่ว่าตอนนั้นเนี่ยท่านอาจารย์หมอกวีทังสบุตรเนี่ย ตอนนั้นท่านได้เป็นอธิจากคณบดีคณะแพทย์ผู้ก่อตั้งเนี่ยท่านได้มาเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านถูกเดินขบวนขับไล่ เพราะเขามองว่า อาจารย์เนี่ยเอางบมาเทให้คณะแพทย์ให้ศูนย์แพทย์นะคณะอื่นไม่เติบโตเลยนะครับก็จะเห็นว่าถ้าไม่ทำแบบอาจารย์กวีศูนย์แพทย์ก็ไม่เกิด ถ้าคณะต่างๆไม่เสียสละยอมให้งบมาลงที่คณะแพทย์ ศูนย์แพทย์ก็ไม่มีทางเกิดคณะแพทย์ไม่มีทางมีวันนี้ได้ถ้าไม่ผ่านการเสียสละของคณะต่างๆเพราะสิ่งที่อยู่ในใจผมก็คือว่า คณะแพทย์เรามีวันนี้ได้เนี่ยเราต้องขอบคุณทุกคณะ ที่เปิดโอกาสให้คณะแพทย์ได้เกิดศูนย์แพทย์ได้เกิดแล้วเมื่อเราเกิดแล้วเราเข้มแข็งแล้วเนี่ยเราต้องไปเอื้อไปช่วยคนอื่นเขานะไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะมองว่าคณะแพทย์เนี่ยเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้นะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองหมดโดยไม่มองคนอื่น ซึ่งมันก็พิสูจน์ว่าหลังจากที่ ถ้าอาจารย์กวีเนี่ยถูกขับไล่หลังจากนั้นก็มีคณบดีจากคณะแพทย์เนี่ย โทษมีผู้บริหารจากคณะแพทย์มาเป็นที่การอีก 2-3 ท่านนะเช่นอาจารย์นพดลทองโสภิตนะ ท่านก็มีเครือข่ายของท่านนะมีการสนับสนุนท่านก็ได้เป็นอธิการบดีหลังจากนั้นก็ท่านอาจารย์สมพรโพธินามนะท่านก็ได้เป็นนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ท่านอาจารย์วันชัยท่านเป็น อัศวินขี่ม้าขาวมาตอนที่เหตุการณ์พฤษภาธมิฬท่านเป็นผู้นำนักวิชาการเพื่อประชาธิปไตยท่านก็ชนะเลือกตั้ง แต่หลังจากนั้นเนี่ย24 ปีจะเห็นว่า ไม่เคยมีอาจารย์คณะแพทย์ได้เป็นอธิการบดีเลยและภาพที่คนภายนอกเขามองคณะแพทย์ก็คือคณะแพทย์เนี่ย เป็นคณะที่เห็นแก่ตัวนะคณะที่เอาแต่ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะออกกฎล้อมคณะแพทย์ไว้หมดเลยนะครับเช่นจะเลือก สภามหาลัยประเภทผู้แทนอาจารย์เขาก็ออกกฎว่าคณะหนึ่งเนี่ยมีได้คนเดียวเพราะคณะแพทย์จะได้เสียงนำ 2-3 คนก็มีได้คนเดียวคนที่2ที่3ก็ไม่ได้สภาข้าราชการก็ให้มีได้คนเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะ ดังนั้นสิ่งที่ผมคิดก็คือว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้เสแสร้งหรือไม่ได้ทำเพื่อเอาใจคณะต่างๆแต่ผมได้ตระหนักว่า เราสำนึกในบุญคุณของคณะต่างๆว่าถ้าไม่มีการเสียสละของคณะต่างๆนะมันจะไม่มีคณะแพทย์วันนี้นะและหลังจากนั้นคณะแพทย์ก็เป็นคณะที่ได้งบประมาณในสัดส่วนที่สูงกว่าทุกคณะในมหาลัยมาโดยตลอดแต่เราก็ จากเงินรายได้ของคณะแพทย์แล้วก็ส่งกลับคืนมหาลัยเหมือนกันก็เป็นสิ่งที่เราก็ได้มีโอกาสไปช่วยคณะอื่น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเห็นคณะแพทย์เราคือว่าอยากให้คณะแพทย์เราเนี่ยเรา มี มุมมองต่อคณะอื่นๆว่าเมื่อเราเข้มแข็งเนี่ยเมื่อเราเติบโตเนี่ยเราจะต้อง เอื้อให้กับคณะต่างๆที่จะทำให้เขาเห็นว่าคณะแพทย์เราเนี่ยเป็นคณะที่เราได้ช่วยเหลือมหาลัยช่วยเหลือ คณะต่างๆให้สามารถเติบโตพัฒนาก้าวหน้าได้ไม่น้อยไปกว่าคณะแพทย์นะครับอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่อยากจะฝากเป็นข้อคิด ครับคณะแพทย์เรา ประกอบไปด้วย บุคลากรนะฮะที่ช่วยกันขับเคลื่อนคณะเนี่ยหลายภาคส่วนนะครับเพราะในโอกาส 50 ปีเนี่ยทางคณะก็ได้มีการมอบรางวัลให้กับผู้เกี่ยวข้องต่างๆ ทั้งบุคลากรที่ได้ทำงานมายาวนาน 25 ปี จิตอาสาหรืออาจารย์บุคลากรคณะแพทย์ในตำแหน่งต่างๆมากมายนะครับผมก็คิดว่าในโอกาสนี้ผมต้องขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ด้วยนะขอขอบคุณในนามของอธิการบดีด้วยนะครับที่ทุกท่านได้ทุ่มเททำงานให้กับคณะแพทย์นะครับและทำให้คณะแพทย์เราเนี่ยได้มีความเจริญก้าวหน้าทำให้คณะแพทย์มีผลงานนะเป็นที่ยอมรับทำผลงานให้เป็นที่ปรากฏแล้วก็เป็นชื่อเสียงของคณะแพทย์ครับก็ขอให้ท่านที่รับรางวัลนะครับขอให้ท่าน ได้ รับอานิสงส์แห่งความดีนะครับให้ครอบครัวของท่านให้ตัวท่านเองนะฮะมีสุขภาพแข็งแรงให้ทำงานด้วยความสุขและให้ท่านมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ขอให้ท่าน คิดอะไรขอให้สมความปรารถนาครับขอบคุณครับ